สวัสดีครับวันนี้จะมาพาชมนะครับ4ประตูตัวเตี้ยรุ่นเริ่มต้นนะครับ2025นะครับวันนี้มาพร้อมกับสีใหม่นะครับเทาเอลบุตนะครับนี่ครับสวยงามแบบนี้นะครับแล้วก็มาพร้อมกับเครื่องยนต์ใหม่นะครับ 2.2 ddi MAXFORCE นะครับตัวนี้ก็แรงม้าอยู่ที่ 163 แรงม้านะครับแรงบิดที่ 400 นิวตันเมตรนะครับก็ถือว่าแรงขึ้นนะครับเร็วขึ้นแล้วก็ประหยัดน้ำมันขึ้นนะครับ เกรด S ตัวนี้จะเป็นไฟหน้านะครับ multi-reflector นะครับไฟตัดหมอกไม่มีให้นะครับมีช่องระบายอากาศ air curtain มีให้นะครับแล้วก็กระจังหน้าจะเป็นดำเงานะครับโลโก้ ISUZU จะเป็นโครเมียมให้นะครับตัวนี้ถือว่าเป็นตัวเตี้ยแล้วก็ถือว่า ก็ขับเดิมก็ได้แต่งทรงจัด ได้หมดนะครับตัวนี้ครับล้อเนี่ยเป็นล้อกระทะ15นะครับพร้อมยาง Bridgestone นะครับ เนี่ยครับแล้วก็จะมีไฟเลี้ยวที่ตัวแก้มนะครับประตูเขียนคำว่า Cab 4นะครับเนี่ยครับแล้วก็เสาอากาศตัวนี้จะอยู่ด้านบนนะครับ เนี่ยครับสีใหม่นะครับเทาเอลบุสใหม่ก็สวยงามขึ้นนะครับ มาดูภายในรถนะครับนี่ครับแผงข้างเป็นผ้านะครับคอนโซลดำนะครับตัวนี้ครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีจอนะครับสัมผัสให้นะครับรองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับช่องเสียบ USB-C ให้นะครับใหม่ที่เกียร์ออโต้นะครับตัวนี้เป็น8 สปีดนะครับก็ถือว่า smooth ขึ้นนะครับเบาะผ้าดำตัวนี้ไม่มีลายให้นะครับสำหรับเกรด S ตัวนี้นะครับ ครับภายในก็เป็นโทนสีดำนะครับแล้วก็มาดูตอน2นะครับของ Cab 4S คันนี้นะครับนี่ครับประตูข้างนะครับ ก็ดีไซน์เป็นโทนสีดำนะครับ นี่ครับคอนโซลกลางนะครับมีแค่ที่วางของนะครับหรือลูกค้าอยากได้เป็นแอร์ตอน2เนี่ยก็ต้องเป็นรุ่นเกรด Z นะครับพร้อมเบาะหนังนะครับ แล้วก็มาดูตอนนะครับของตัวรถ Cab 4S ตัวนี้นะครับนี่ครับชุดไฟท้ายนะครับแบบนี้เลยนะครับกันชนท้ายตัว S เนี่ยจะไม่มีมาให้จากโรงงานนะครับตัวนี้ก็ติดตั้งเพิ่มได้นะครับแล้วก็มือจับกล้องหลังนะครับ built-in มาจากโรงงานนะครับใหม่ที่ตัวโลโก้นะครับเนี่ยครับ 2.2 ddi MAXFORCE นะครับอันนี้ติดมาที่ฝาท้ายเลยนะครับ แล้วก็มาดูด้านขวารถนะครับ นี่ครับพาชมล้ออีกครั้งหนึ่งตัวนี้ให้มาเป็นล้อกระทะ15นะครับแล้วก็ยาง Bridgestone นะครับ นี่ครับแบบนี้เลยนะครับมีไฟเบรกให้นะครับ ดวงที่3ให้นะครับ มือจับดำนะครับถ้าเป็น สีเดียวกับตัวรถก็จะเป็นเกรด L แล้วก็เกรด Z นะครับ นี่ครับแล้วก็ด้านผู้ขับขี่นะครับนี่ครับชุดควบคุมกระจกไฟฟ้านะครับแผงข้างเป็นผ้าดำนะครับเบาะผ้าดำนะครับตัวนี้ไม่มีลายให้มี นี่ครับภายในเป็นโทนสีดำนะครับ นี่ครับพาชมนะครับจอเกียร์นะครับแล้วก็พวงมาลัยเนี่ยพร้อม multifunction นะครับ นี่ครับมีวัดรอบความเร็วนะครับ สะดวกสบายนะครับ แล้วก็นี่ครับขับด้วยเกียร์ออโต้ 8 สปีดนะครับ ความปลอดภัยเพียบพร้อมนะครับ auto stop start แล้วก็การลื่นไถลนะครับ ปุ่มปรับไอเสียมีให้พร้อมนะครับ นี่ครับเป็นสีเทาเอลบุสใหม่นะครับ 2025 นะครับสำหรับลูกค้าซึ่งเนี่ยชมคันนี้ครับสวยงามแบบนี้เลยนะครับ ก็สำหรับท่านที่สนใจนะครับ เป็นเจ้าของง่ายนิดเดียวนะครับ ดาวน์เริ่มต้นเพียงแค่ 5%หรือติดต่อที่ Facebook YouTube สมนึก ISUZU ออนไลน์นะครับ เบอร์มือถือและ ID ไลน์นะครับ 081 498 6781 ครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมขอบคุณมากครับ
I wanna roll up my sleeves. My force, my energy, stay undefeated.